สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมกับร้านของเล่นแกะดินนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวปืนอัดลมจีน ของจีนนะครับ รุ่น C18 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นทรงคล้ายๆบาเลต้านะครับ จะไปดูข้างในนะครับผมนี่นะครับ ทรงคล้ายบาเลต้านะครับ ก็จะทำมาเล็กกว่าของจริงเล็กน้อยนะครับผม ครับปืนรุ่นนี้นะครับจะหนักอยู่ที่ประมาณ 360 กรัมนะครับผม ความยาวของปืนนี้นะก็อยากให้ดูนะครับ ความยาวก็จะประมาณ 19 เซน นะครับ19 เซนติเมตร นะครับความแรงเขาจะอยู่ที่185 ตารางฟุตต่อวินาทีนะครับผม ที่กระสุน 0.2 กรัมนะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกของปืนรุ่นนี้ก็จะมีตัวเป็นตัวประกับ แล้วก็ไก นะครับ แล้วก็แมกกาซีนนะครับเป็นพลาสติกแต่ถ่วงน้ำหนักไว้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มี ล็อกค้างสไลด์อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มี safe ด้วย นกก็เอาออกไม่ได้นะครับ รุ่นนี้จะ standard เลยนะครับชักยิงทีละนัดไปเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้เขียนว่าอะไรก็อ่านไม่ออกอะไรไม่รู้ เว่ยอะไรสักอย่างนี้นะครับ นี่ครับค่อนข้างสวยครับ ขนาดพอดีมือนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปทดสอบการยิงกันดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาทดสอบการยิงกันดูนะครับเดี๋ยวผมบรรจุกระสุนเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ระยะเป้าอยู่ที่ประมาณ5 เมตรนะครับพื้นที่จำกัดนะครับผม แรงครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังกระดาษดีกว่า นี่นะครับ ดูรอยครับแรงครับค่อนข้างแรงครับ โอเคนะครับผม